แชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS สวัสดีครับพบกับผมรุจิวัฒน์ ตระกูลทองนะครับในช่วงแชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์กับ AIS นะครับคุณผู้ชมครับร้อนๆแบบนี้นะครับน้ำแข็งนี่คือเป็นตัวช่วยแรกๆเลยนะครับที่ใครหลายคนนึกถึงนะครับแต่ก็มีข่าวออกมาเตือนเรื่องความสะอาดและคุณภาพของน้ำแข็งว่าไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งล่าสุดนะครับไม่ใช่เพียงแค่น้ำแข็งที่ไม่สะอาดไม่ถูกสุขอนามัยนะครับยังมีข่าวออกมาว่าน้ำแข็งเหล่านี้ใส่ฟอร์มาลีนเพื่อให้มันละลายช้าเฮ้ยเรื่องนี้จริงหรือมั่ว
เชื่อค่ะ
เชื่อค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อค่ะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่ากระบวนการในการผลิตน่าจะดูมีมาตรฐานกว่าน้ำแข็งที่ขายตามร้านใส่กระสอบอะไรเงี้ย
เคยเหมือนจะเคยได้ยินมาค่ะแต่ก็ไม่รู้ ว่ามันจริงไหมแต่คิดว่าน่าจะมีส่วนเพราะว่าเวลาเหมือนทำน้ำแข็งเองอะค่ะกับไปซื้อมามันละลายทำเองมันละลายเร็วกว่า
เพราะว่าปกติก็รู้สึกว่าน้ำแข็งมันไม่ค่อยสะอาดอะค่ะ น่าจะผสมอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ถามว่าละลายช้าไหม มันก็ต้องมีส่วนผสมนิดนึงอะค่ะที่แบบว่าช่วยทำให้มันละลายช้า
ไม่เชื่อ ทำไมถึงไม่เชื่อคะ มันน่าจะผ่านองค์กรอะไรมา องค์การอาหารและยาอย่างเงี้ย ค่ะ ไม่น่าจะมีสารตกค้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าน้ำแข็งอะไรก้อนใหญ่ๆพวกเนี้ยน้ำแข็งอะไรบดบดปนปนนั้นน่ะน่าจะเชื่อเพราะว่ามันลงมาจากรถยนต์
ฟอร์มาลินก็น่าจะแพงนะคะ น้ำแข็งมันก็ไม่แพง ถ้าเอามาใส่มันก็อาจจะเพิ่มต้นทุนนะคะ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่อากาศร้อนสุดๆเลยนะครับ และไม่แน่ยอดขายการบริโภคน้ำแข็งอาจจะมากที่สุดตามอุณหภูมิที่ร้อนระอุด้วยเช่นกัน ซึ่งอาหารแต่ละมื้อนั้นเราล้วนจะต้องเกี่ยวพันกับน้ำแข็งกันแทบทุกคนนะครับ เพราะว่าหลังรับประทานอาหารเรามักจะซื้อเครื่องดื่มเย็นสักแก้วมาทานต่อเพื่อความสดชื่น แต่คุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าไอ้เจ้าน้ำแข็งเย็นๆแบบนี้เลยครับ มีประเด็นเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ออกมาว่า ในน้ำแข็งยูนิคมีการผสมฟอร์มาลีนเพื่อให้น้ำแข็งละลายช้า ข้อมูลนี้จริงหรือไม่เราไปฟังข้อเท็จจริงจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับ
ก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่เขาเหมือนกับแชร์กันขึ้นมานะครับว่ามีการลักลอบเอาฟอร์มาลีนผสมน้ำแข็งนะครับพอผสมไปแล้วเนี่ยเขาอ้างว่าทำให้น้ำแข็งละลายช้า เป็นกลไกของคนขายแล้วจริงๆมีการระบุด้วยว่าเป็นน้ำแข็งยูนิคก็ทำให้คนกลัวกันเยอะมากเลยไม่กล้ากินน้ำแข็งยูนิคนะครับ ผมฟันธงได้เลยว่าไม่ใช่นะครับไม่จริงแน่ๆครับฟอร์มาลีนไม่สามารถไปผสมในน้ำแข็งแล้วทำให้มันละลายช้านะครับมันไม่ได้ช่วยให้มันละลายช้าเลยฉันไม่มีความจำเป็นต้องไปใส่นะครับขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองเขาก็ไม่ได้ใช้ฟอร์มาลีนในสถานีครับ
แม้เราจะได้รับการยืนยันแล้วก็ตามนะครับ แต่ถึงอย่างไรแล้วก่อนเลือกซื้อน้ำแข็ง ควรสังเกตรายละเอียดบนฉลากให้ครบถ้วนเช่น เครื่องหมายอย.พร้อมเลข 13 หลักบนถุงน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดเราทานน้ำแข็งตามร้านค้าร้านอาหารทั่วไป เราก็ควรดูสถานที่จัดเก็บภาชนะที่บรรจุน้ำแข็ง ถ้าดูแล้วไม่ถูกสุขลักษณะ น้ำแข็งไม่มีความใสสะอาด มีตะกอนปนเปื้อน และมีกลิ่นผิดปกติ เจอแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ทานจะดีกว่านะครับ แต่เอ๊ะ เราจะมีวิธีสังเกตเจ้าตัวน้ำแข็งนี้ได้อย่างไร ว่ามันปลอดภัยและปราศจากสารฟอร์มาลีน
เป็นไปได้ว่าคนก็มีความหวาดกลัวเรื่องฟอร์มาลีนเยอะครับ เช่นฟอร์มาลีนที่บอกว่าเอาไปจริงๆมันคือน้ำยาที่ใช้ดองศพได้ ใช้ในทางอุตสาหกรรม ใช้ทางเรื่องดองสัตว์ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็มีการเอาไปลักลอบใช้ในเชิงของอาหารทะเลที่เราบอกว่าอาหารทะเลบางทีมันไม่สดเพราะมาจากทะเลเนี่ยเขาแอบแช่ฟอร์มาลีนมาก่อน กล้ามเนื้อมันจะแข็ง พอแข็งก็มาขายเราก็ไม่รู้แล้วก็ฟอร์มาลีนเนี่ยถ้ากินเข้าไปก็อันตรายต่อผู้บริโภคได้ แต่ว่ามันเหมือนกับเอาเรื่องนี้ไปประยุกต์กับเรื่องอื่นเช่นไปใส่กับเรื่องน้ำแข็งคนก็เลยหวาดกลัวกันว่าน้ำแข็งยูนิคไม่กล้ากินเพราะมันละลายช้าน้ำแข็งยูนิคมันละลายช้าน้ำแข็งธรรมดาแต่ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวฟอร์มาลีนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราก็กินน้ำแข็งได้อย่างสบายใจแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าแน่นอนเลยว่าน้ำแข็งที่เอามาจำหน่ายนั้นต้องได้มาตรฐานคุณและคุณภาพตามกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยเรื่องน้ำแข็งที่กำหนดไว้ว่าน้ำแข็งจะต้องไม่ใส่ฟอร์มาลีนเข้าไป เพราะฉะนั้นเรื่องการโพสต์เตือนน้ำแข็งผสมฟอร์มาลีนเพื่อให้มันละลายช้า ข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องไม่ต้องแชร์ครับ ขอขอบคุณ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS